มาทุกคนวันนี้จะพาไปดูวิธีการเข้า lounge ฟรีที่สนามบินโดยไม่ต้องบิน business class เลยอ่ะก็อันนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ ยักษ์ในตำนาน เวลาใครจะเดินทางออกต่างประเทศก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนเนาะ
คุณป้าครับ เดี๋ยวขอข้าวมัน
ก็วันนี้เราแวะมาที่ Miracle Lounge ที่สุวรรณภูมิ ทั้งๆที่เราไม่ได้บิน business class เพราะวันนี้เราบินสายการบิน Scoot Airlines ซึ่งมันเป็นแบบ low cost airline ใช่ปะมันก็ไม่มี business ก็อันนี้เป็นลุคนะฮะ การมา Airport Look วันนี้เดินสับมาก เดินไม่รอช่างกล้องเลย ก็วิธีที่เรามาก็คือเรามีเป็นบัตรแบบว่า priority pass ซึ่งมันสามารถ allow ให้เราอะอนุญาตให้เราไปสามารถเข้า lounge ที่ไหนก็ได้บนโลกไม่ได้จำกัดแค่ที่ไทยเนาะเราสามารถไปแบบสิงคโปร์ไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นหรือไปไหนก็ได้มันแบบเข้า lounge ได้ฟรีนะฮะ ก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงไป lounge ได้ทั้งที่เราบินแค่ economy class โดย low cost airline เนาะครั้งนี้ถือว่าเป็นการบินครั้งแรกของเราไปสิงคโปร์เพราะว่าจริงๆเราไม่เคยไปสิงคโปร์เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากไปด้วย เพราะว่าได้ยิน feedback จากเพื่อนๆจากญาติจากใครหลายคนที่ไปสิงคโปร์มาเขาจะบอกว่ามันน่าเบื่อมันแบบว่าเป็นประเทศที่มันแบบว่า modern มัน clean ทุกอย่างมันดู fake ไปหมดเพราะมันดูปลอมมันดูไม่จริงนึกออกปะแต่ยังไงเราก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเอง แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมารีวิวให้ฟังกว่าจะไปถึงก็เย็นแล้วทุกคนอ่ะนี่เริ่มเห็น skyline สิงคโปร์แล้ว แต่ว่ากว่าจะไปถึงก็นั่นแหละ6โมงที่นู่นก็เวลาที่นู่นเร็วกว่าที่ไทย1ชั่วโมงใช่ไหมฮะก็เวลาเราไปถึงก็เกือบพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ เหตุผลหลักของการมาสิงคโปร์ครั้งนี้ก็คือจะมาซื้อ Apple MacBook นะครับ เพราะว่าเห็นว่ามันมี tax refund เนาะก็เลยแบบว่าอ่ะมาซื้อที่นี่ละกัน ไหนๆก็ได้ค่าส่วนลดนิดหน่อยก็ถือว่ามาเป็นค่าเครื่องบินในการมาเปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวประเทศใหม่ๆนะครับอ่ะแต่ว่าอีกอย่างก็ต้องพูดไม่ได้ในเรื่องของ reputation ชื่อเสียงของสิงคโปร์เขาไปไกลแล้วทุกวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่ทำงานที่ยุโรปก็คือพูดถึงสิงคโปร์บ่อยมากนะฮะ ก็ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง มาถึงก็มานี่เลยที่ The Jewel นะครับ Terminal ที่สนามบินชางงี Airport มาดูน้ำตกในตำนานนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันสำหรับ EP หน้านะครับ